สวัสดีครับผม จี สาม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะ วันนี้เราไปโหลด mod mod หนึ่งมาน่าสนใจนะ อ่าเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้เราอยู่ในเอ่อหมู่บ้านที่เต็มไปด้วย บ้านที่ลอยอยู่บนกลางน้ำน่ะ เฮ้ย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 บ้านหลังนี้ อ่ะโอเค นี่ครับทุกคน ผมมีชุดประดาน้ำด้วยนี่เป็น mod นะทุกคนนะ อ่า ก็มาลองใส่ดูว่าเป็นยังไงนะนี่ทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เดี๋ยวใส่ชุดประดาน้ำก่อนจึ๊บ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 แล้วก็มีหอกเลยเอาไว้ป้องกันตัว เอ้ย เป็นไง เฮ้ย เท่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวลองเอา เออลองเอา ลองเอาโหมดพระเจ้าออกดูนะทุกคนว่ามันจะสามารถดำน้ำได้จริงหรือเปล่านะ ตอนนี้เกาะก็อยู่ประมาณสองห้าหกสองเกาะก็อยู่ในระดับป้องกันในระในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ช่วยได้เยอะ โอเค ก่อนอื่น เพื่อจะได้บอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่มนุษย์เงือก เดี๋ยวจะลงไปดำน้ำให้ดู นี่ โอเค สังเกตฟองน้ำขวาล่าง ให้ตายสิ ฉันลดอ่ะ ฉัน บ้าเอาเป็นว่าฉันอ่าฉันไม่สามารถหายใจในน้ำได้ แต่เมื่อฉันใส่ชุดเกราะอันนี้แล้วนะ จะทำให้เราวิ่งช้าลงนิดนึงนะบนบก โอเค แต่ถ้าสมมุติเราโดดลงน้ำไป ว้าว ว่ายน้ำไวขึ้นด้วยหรือเปล่า นี่ โอ้โห โคตรเท่ดูดิ โอ้ พูด พูดในน้ำก็ได้ ดูดิ โอ้ มันเยี่ยมไปเลยทุกคน ดูดิ โว้ มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ เอาเดี๋ยวเราจะลองดำน้ำดู ฟองอากาศก็ไม่ลดด้วยนะ มันเป็นชุดประดาน้ำที่ดีมากเลยครับ อ่า นี่ครับ ดำน้ำให้ดูความสวยงามภายใน อ่า ภายในทะเลนะฮะ ทะเลของเรา มันสวยมากทุกคนดูดิ จะจับปลา จับปลา จับปลา เป็นไง ฮู้เราลงไปเก็บ เราก็ได้ปลาด้วยนะ นี่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ตอนเราปาหอกทำไมน้ำ เอ้ย ทำไมฟองสบู่มัน นี่ไง ลองไปเหยียบ นี่ โอเค เหยียบพื้นก็ได้นะฮะ ดูดิ เดินบนพื้นก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราลอยน้ำขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เดิน เฮ้ย ถ้าอยาก หา โอเค ถ้าอยากว่ายน้ำก็ว่ายได้นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ เป็น มอสที่ไม่มีอะไรครับ เป็นชุดประดาน้ำโง่ๆวันหนึ่งนะทุกคน แต่ว่ามันก็ดีนะครับ เอาไว้สำรวจใต้น้ำสำหรับคนที่ชอบผจญภัยใต้น้ำนะทุกคน นี่ โอเค อ่า ข้างหน้ามีซอมบี้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองสู้กัน เฮ้ย อาเชื่อ มาดิ มาดิ อาเชื่อ อาเชื่อ มาเก็บ เก็บหอกก่อนหอกอยู่ไหน โอเค เขาเรียกอะไรนะ เออมันไม่ใช่หอกมันเขาเรียกอะไรหอกใต้น้ำเขาเรียกอะไรวะ อืมแหลมไม่รู้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็จากไปกับชุดดำน้ำว่ายน้ำสุดเท่ของเรา อี พี นี้ก็มาแค่นี้เนี่ยมาเร็วๆไปไปไวๆว่าเป็นชุดว่ายน้ำประดาน้ำนะฮะ อ่าก็ตอนนี้แล้วก็ ลอยบน ก็สามารถเดิน ปกติได้หมดนะว่ายน้ำก็ว่ายได้แล้วก็หายใจในน้ำได้นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย